สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับช่องน้องอาเนยคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิไปเบิ่งพี่น้อง สังกะสีเพิ่นมาแล้วเนาะ สังกะสีแต่ว่าพ่อน้องไอคิว เรือบ่าวต้นกล้าพี่น้องเอ้ย ไปสั่งเนาะ หาก็มาส่งนี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิลงไปเบิ่ง เพิ่นไปสั่งมาแล้วพี่น้อง เบิ่งผสมกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็แล่นนำรถ รถฮอดก่อน โต เพิ่นมาส่งไปที่เรียบร้อยพี่น้อง เมื่อกี้เห็นรถเพิ่นแล่นเลยไป ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ก่อก็ก่อถ่าเนาะ คือแท็งน้ำนี่พี่น้อง สังกะสีแท็งน้ำนี่แหละเนาะ ต้นหอมื้ออื่นสิมาว่ะ <laughs> เออ แม่นแม่น อื่นยันยากเพิ่นว่า เพิ่นมาส่งมื้อนี้ก็ดีกันพี่น้องเอ้ย สั่งปุ๊บมาปั๊บเลยเนาะ เออ เฮ็ดมาแบบนี้เลยเนาะ จักแผ่นก็อ้ายทั้งเบิดนี่นะ
เจ็ดแผ่น
เออ เจ็ดแผ่น จำนวนเจ็ดแผ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายาวเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นโกบแบบมุงเนาะพี่น้องเนาะ กะจำนวนก็คือที่เฮา เดี๋ยวเฮาก็สิสรุปให้ฟังเนาะพี่น้อง 5,000 กว่าบาทคือว่า บิลเพิ่นเฮาก็บ่าวต้นกล้าให้ก็อยู่บ้านอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ บ่ได้ลงมาเนาะ เดี๋ยวจะสรุปให้ป้าลุงฟัง มาสุดท้ายท้ายสุดพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
จักแหละ เฮาบ่ฮู้
แล้วสั่งให้เขาเหยียบมาแบบนี้บ่ต้น เออ
บ่ได้ใช้ลบ
เออ
เลย
แม่นแม่น สั่งมาแบบเขาเหยียบมาเรียบร้อยเลย
บ่มีแนวขาย
มาตรงกลางเพิ่นแทกพี่น้อง
กิโล 60 ได้
ยาวโพดบ่หรือแนวใด
ถืกแล้ว ถืกแล้ว บ่ แล้วเฮ็ดเรือไว้ 5 เมตร แล้วตื้มให้ เออ เพื่อว่า แม่นนั่นแหละ
หาไม้มา มีบ่ เอาหยังมาก็ได้ มา
บ่แข็ง ลบแข็ง
แข็งหน่อยก็ได้ เอาไปออกนอก
เออ ยับเข้าไปในจักหน่อยก็ได้ เออ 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 เออ
ไปอีกหน่อยนึง
เอาขึ้นได้บ่ เอาขึ้นซอยกันดู เออ เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นก็ได้ หรือแนวใด เออ เอาขึ้นก็ต้องยากเลยนี่
เอาก็ได้ เอาอีก เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยแล้ว
เอาขึ้นเลยก็ขึ้น เอาซอยกัน เอา
แต่แล้วลงมาพี่ เออ จะจับไปเลยเนาะ
เออ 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 เพิ่นซอยกันเอาขึ้นก่อนพี่น้อง หนักเอาขึ้นทีละแผ่นเด้อ เพิ่นสิพากันเอาสังกะสีขึ้นก่อนพี่น้อง
เอาน้องมาแล้ว เพิ่นจ่ายแล้วเหรอบ่
เอ้ย พี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องอาเนยจะขึ้นไปจ่ายเงินเพิ่นเนาะ เงินที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ที่ว่าซื้ออันผากมาให้เฮาแล้วเฮาเป็นคนจ่ายให้เนาะ ว่าสุดท้ายสรุปจึงสิให้เพิ่นเบิ่ง สรุปให้เพิ่นฟังว่าเหลือเท่าใดจ่ายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิสรุปให้เพิ่นเบิ่งพี่น้อง เหลือส่ำใดยังส่ำใดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ อ้าโธ่ อีหยังนี่คือมาล้อรถ คือมาขาใหญ่แท้ลูก <laughs> พี่น้องเขาเบิ่งดูพี่น้อง เด็กน้อยเขาอยู่อีหยังกันนี่พี่น้อง เออ โย่โย่ลูกโย่ อุ้ย ขาบักใหญ่พี่น้อง โพดโพเลยพี่น้อง โพด ป๊าดโธ่ ขากับบักใหญ่บ่ธรรมดาพี่น้อง อันนี้เพิ่นกันเนาะ ถอยหลัง ตัดต้นเสาไว้ว่าซั่น เอ้ย สิว่าน้องไอคิวพี่น้อง บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ น้องแบงค์เพิ่นผู้เอ้ย ขึ้น ขึ้นลูกขึ้น ไปพี่น้อง เฮาก็สิพาป้าลุงเมือจ่ายเงินซุเพิ่นเนาะ เพิ่นถ่า ดินในวัดที่ว่ากองในพื้นน่ะคือดินเหยียบเลยพี่น้อง ขี้แกบใส่กับดินแดงเนาะ เพิ่นเหยียบ เพิ่นเฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ ไว้ก่อศาลาก่ออิหยังนี่แหละพี่น้อง มันเอาเนยขึ้นเมือก่อนพี่น้อง ป้า พ่อใหญ่จอย
พอมันบ่ได้หมักแล้ว พอบักอันนี้มันมุนหมัก
เพิ่นหอมหลานเพิ่นพี่น้อง เอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอา 3 ปีแล้วครับ ให้มันได้เฮียนอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เอฟซีทุกท่าน
3 ปีพ่อใหญ่จอยสิรับเอาบ่ก็แม่ใหญ่จืดนะ
หอมหลานชายก่อน
มาแล่นอุ้ยอุ้ยแถวหน้านี่มาใส่
ตามหลังเลย
อีหลาได้สวัสดีป้าลุงยัง
เพิ่นบักแล่
สาวในให้เบิ่งหมู่
เลี้ยงงัวได้บ่เนี่ย
อันนี้ก็เต้นเพราะอันนี้
บ่ได้เอาขี้ข้านบ่คนนี้
แม่ แม่ มันเต้นสูงได้แม่ มันเป็นคนแข็งแรง
เลี้ยงงัวได้บ่
เอาไปดู เอาไปดู
เฮาว่าจะให้ตัวเกิดพร้อมกันกับมัน กับอายุของมัน กับงัวมันเกิดพร้อมกัน
หาลูกงัวมัน
แล้วตัวนั้นก็ซื้อ แต่มันเกิดปีกาย แล้วก็ซื้อให้พอมันเกิดพร้อมมันเนี่ย
ตัวน้อยแล้วนะ
แล้วมันได้ 10 ปี งัวก็ 10 ปี
เออ พอดีแหละ
มันจะได้จักปีงัว
พอดีโลดนี่ มาจักเดือนงัวนะ
เอามาอีก พอดีเป็นสองตัวได้พร้อมกับมัน
เอาละ ตัวใหญ่ก็เอาไว้แล้วเอาตัวน้อยตัวเกิด โอ้ มันได้ 12 ปี งัวมันได้ 12 ปี อ้าว
สบายดีพี่น้อง
เออ เธอ ข้างหน้าบัดนั่นนั่งยังเห็นยัง
สบายดีพี่น้อง สาวแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย นั่งหลับ
ครบเบิดห้าแล้วบ้านี่ เธอ ลูกแม่จื้นห้าคนเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หก เจ็ด แปด เก้า ทั้งหลาน
แม่นบ่ ห้า ห้า สี่ สี่ เก้าเนาะ เก้าคนปื้อ <laughs> สี่ แปดพี่น้อง ปาเธอ
ใส่แพมเพิร์สเนี่ยเบอร์ L
เบอร์ XL เบอร์ L เลยน้องไอคิว
เอาไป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 
โพดโพ
สวัสดีพี่น้อง
นอนหัวนอนยิ้มอย่าป้า
น้องไอคิวพี่น้องน้อย
คิว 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 คิว
เบิ่งน้องไอคิวเลยพี่น้อง
พุ่มใส่ร้านผู้เดียวป้า
สมาโคโลเท เนอะ เนอะ เนอะ
ฮอดมันบ่มาต่อเนาะ ฮะ ต่อมันจะมาอยู่
มาเอาครับ มาเอา มาเป็นเสียง
คิว คิวเอ้ย เบิ่งหาแข้งขายังรวมๆ มันยังอ้วนอยู่เลย โอ้ย รวม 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 ยังสิอ้วนอยู่
สิอ้วนคนนี้อยู่ กินแต่นมแม่ได้อพี่น้อง
ดังครับพี่
กินแต่นมแม่กระดอกกระเดี่ย
บ่ฮอดผู้ใหญ่
เสียงหายสำอาเนย เสียงหายกัน โพดโพ มาไอคิวนั่น
บ่ในมือมันนั่นตั้ง
คิวนั่น คิวนั่น แน่มึงแต่แม่อาเนยพี่น้องเอ้ย
คิวเอ้ย พี่หายเบอร์ เฮ้ย
เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อพี่น้องเด้อ สำลาพาจากไปถึงเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมน้องอาเนยต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง